สาม ข้อคิดสร้างชีวิตใหม่ สวัสดีครับผมโค้ชบอสสอนทำออนไลน์ยินดีต้อนรับคนดีคนเก่งทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องแห่งการให้ช่องแห่งการแบ่งปันครับผมและสิ่งที่คนจะได้รับในวันนี้นั่นก็คือสุดยอดข้อคิดดีๆครับสามข้อคิดเนาะที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดของคนรวย และก็แนวคิดของคนจนนะครับ ที่ผมเนี่ยอยากจะมาแชร์นำมาแบ่งปัน ซึ่งผมบอกเลยนะว่าถ้าทุกคนได้เรียนรู้ ถ้าทุกคนได้ตระหนัก ถ้าทุกคนได้เข้าใจเอาไปปรับใช้จริงๆเนี่ยชีวิตของคุณมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปผม confirm เลยนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวผมเองได้นำมาปรับปรุงปรับใช้กับตัวเองแล้วเกิดผลลัพธ์มหาศาลมากๆเลยครับผมใช้เวลาเพียงห้าเดือนนะครับสามารถสร้างพอร์ตการลงทุนหกหลักได้แล้วผมเชื่อว่าทุกคนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมซึ่ง mindset ของคนรวยแล้วก็คนจนนะครับทั้งสามข้อนี้มีอะไรกันบ้างเราไปดูที่ข้อแรกกันเลยนะครับข้อหนึ่งครับคนจนครับคิดว่าเงินเนี่ยคือสิ่งไม่ดีเงินคือสิ่งชั่วร้ายเงินเนี่ยนะยิ่งมีเยอะยิ่งเป็นคนโลภเท่านั้น ส่วนคนรวยครับคิดอย่างนี้คือเงินนะครับทำให้เราเนี่ยจะยิ่งมีความสุขมากขึ้นยิ่งมีมากเราจะยิ่งเผื่อแผ่คนอื่นได้มากช่วยเหลือคนอื่นได้มาก สองครับ แนวคิดคนจนก็คือว่า เรื่องเงินครับยิ่งพูดยิ่งเรื่องเงินครับไม่พูดเรื่องเงินเนี่ยดีที่สุดเพราะว่าพูดทีไรทะเลาะกันทุกที ส่วนแนวคิดของคนรวยครับ เรื่องเงินเป็นเรื่องส่วนตัวก็จริงแต่พอมีปัญหาคุณจะต้องไม่อายคุณจะต้องไม่เขินคุณจะต้องเปิดใจและพูดคุยกับคนในครอบโดยเฉพาะกับคนในครอบครัว และที่สำคัญคือยิ่งเรายิ่งพูดคุยยิ่งเราได้ พูดถึงมัน มันจะยิ่งดึงดูดเงินเข้ามาครับมันจะยิ่งดึงดูดเงินเข้ามาหาเรามันจะยิ่งทำให้สมองของเราเนี่ยได้แข็งแกร่งได้ฝึกปรือครับทุกคนทีนี้ครับข้อสามก็คือ แนวคิดของคนจนครับก็คือว่า ภาษีเนี่ยนะโอ้โหคนรวยเนี่ยรวยมากเลยรวยมากเลยเป็นหมื่นล้านเป็นหมื่นล้านแสนล้านเนี่ยเขาควรจะจ่ายภาษีเยอะเพื่อช่วยเหลือคนจน ส่วน mindset ของคนรวยครับก็คือว่า ภาษี มันทำโทษคนขยันแต่ให้รางวัลคนขี้เกียจ ในบางครั้ง อ่ะซึ่งสามข้อนี้ครับเพื่อนๆก็อยากจะมาแชร์แบ่งปันทุกคนสั้นๆเนาะก็อยากให้ทุกคนได้เอาไปทำตามได้เอาไปตระหนักได้เอาไปทำความเข้าใจแล้วก็ได้ตระหนักแล้วก็เอาไปใช้นะครับผมซึ่งบอกเลยนะว่ามันจะทำให้ชีวิตของคุณมันดีขึ้นมากๆเลยนะครับผมชีวิตของคุณมันจะเปลี่ยนไปแบบไม่เหมือนเดิมนะครับผมเองเนี่ยได้นำมาใช้แล้วก็เกิดผลลัพธ์มากๆเลยอยากจะนำมาแชร์แบ่งปันทุกคนให้เอาไปใช้กันดูนั่นเองนะครับเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้เนาะก็อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแบ่งปันให้กับผมด้วยนั่นเองนะครับผมเพื่อทุกคนเนี่ยจะไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆนะครับผมส่งตรงไปจนถึงหน้าจอของทุกคนเลยนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปก็รอติดตามรับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ผมโค้ชบอสสอนทำออนไลน์ขอบคุณครับบ๊ายบาย เอ๊ะ แล้วทำไมเราถึงจะต้องรู้เรื่องเงินด้วยนะ มัน มันสำคัญยังไงอะ อ่า ทำไมเราถึงต้อง ต้องรู้เรื่องเงิน แล้วก็มีความรู้ทางด้านการเงิน เพื่อนๆครับ ในมุมมองของผม จากประสบการณ์ของผมเนี่ยที่ได้ศึกษาในเรื่องของด้านการเงิน แล้วก็เป็นนักลงทุนด้วยนะครับผม แล้วผมเองเนี่ยได้มีโอกาสแชร์แบ่งปันความรู้ดีๆเนี้ยให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของเราร่วมมากกว่า ห้าสิบ คนทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับ สิ่งที่ผมได้ค้นพบก็คือว่าเราส่วนคนส่วนใหญ่มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีความเข้าใจเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินแบบผิดๆ แล้วก็ถูกสอนกันมาแบบไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับผม ซึ่งแล้วก็มัน มันน่าเสียดายมากเลยอะที่เรื่องของการเงินนะ คือ คือพอเรามีปัญหาเนาะ เราก็ไม่อยากจะพูด เราก็ไม่อยากจะคุยให้ใครฟัง เอ่อ ยิ่งเรื่อง ยิ่งถ้าเป็นเงินเรื่องของส่วนตัวด้วยเนี่ย ยิ่งไม่อยากจะพูดแล้วใหญ่เลยนะครับผม เป็นเรื่องที่มันน่าปกปิดมากๆนะครับ เอาใหม่